ทริปนี้เราสองคนอาหลาน ก็ออกจากท่ารถที่รังสิตนะฮะ ก็นั่งรถไปที่จันทบุรีใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ห้าชั่วโมง ถึงจันทบุรีก็เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ ขับเที่ยวกัน เราแวะมาที่ชายหาดแหลมเสด็จนะครับ เพื่อมาหาที่พัก ที่จะนอนกันในทริปนี้นะฮะ ที่นี่จะมีที่พักราคาถูกเยอะมากเลย เช้าวันที่สองเราแวะมาที่หน่วยสาธิตเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีนะครับผม จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ เราจะได้มาชม การเลี้ยงปลาฉลามแล้วก็ปลาประเภทต่างๆที่นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวมันสากมากเลยอะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวเราแวะไปทานอาหารเที่ยงกันก่อน จากนั้นก็เดินทางไปเที่ยวกันต่อ จบจากการเยี่ยมชมปลาฉลามที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ เราก็ขับมอเตอร์ไซค์กันต่อนะฮะ อีกประมาณสักสามสี่สิบโลฮะ เพื่อที่จะไปอ่าวคุ้งวิมานนะ อ่าวคุ้งวิมานนี่ เป็นเส้นทางยอดนิยมของขาทัวริงจักรยานทัวริงนะครับผม เพราะเส้นทางนี้ วิวสวยมากๆเลย เส้นทางอ่าวคุ้งวิมานนะครับผม ก็จะเป็นเส้นทางเลียบชายทะเลนะฮะ ด้านซ้ายเลียบชายทะเล ส่วนด้านขวาก็จะเป็นผนังเขานะครับ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เราห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ก่อนกลับกรุงเทพนะครับ ก็แวะมาที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนจังหวัดจันทบุรีนะครับผม เส้นทางนี้จะมีสะพานไม้ละแนงนะฮะ ทำไว้ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะ เอาใช้เวลาเดินเยี่ยมชมประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง สอง ชั่วโมงนะครับผม สะพานก็จะทอดยาวไปตามป่าชายเลนเลาะชายทะเลนะฮะ ที่นี่จะมีสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ทะเลเยอะมากเลยครับ ก็น่าจะเป็นครัวของ ชาวจันทบุรีเลยนะครับผม อาหารทะเลสดๆ ส่วนมากก็มาจาก ทะเลแถวนี้แหละครับผม เราก็จบทริปจันทบุรี สามคืนสี่วันนะครับผม ก็เตรียมขับมอไซค์เอามอไซค์ไปคืนที่ท่ารถบขสนะครับ จากนั้นเราก็นั่งรถตู้กลับกรุงเทพก็ไปลงที่ ท่ารถรังสิตเหมือนเดิมนะครับผม